ทุกคนเพื่อนบ้านที่นี่น่ารักมาก เขาเห็น เขาเห็นพี่พามาเนี่ย เขาจะเรียก เรียกให้ดอกไม้ เอาดอกไม้ไปปลูก แต่บางอันเราก็ขอเขา เดินผ่านหน้าบ้านใคร อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย ขอไปทำพันธุ์มั่งนะคะ เขาก็ให้ อันไหนยังไม่ขยายเราก็ปลูกใส่กระถางไปก่อนค่ะ เขาจะได้ขยาย ลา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  The fish can flew it one year it can so big. You know the carp, you know, love.
Yeah.
As you can see when first picture I show you, they only baby and
Oh yeah, tiny things, aren't they?
and they even not have somebody look after. Yesterday they I been to to give food in the big pond, you know, that they come swim around, you know. To prove they okay there.
Yeah.
โอ้โอ้โอ้น้องพร นี่อันนี้ลุงเขาให้มาเมื่อกี้ คน สวยงามมากเลย แต่ยังไม่รู้เลย จะปลูกตรงไหนยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ลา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  ไอ้หล่นเอา
More buckets needed.
นั่นสิบาทนะแต่นั่นนี่น่าจะ เอา I give George two because she say she borrow to she borrow to grow something. ใส่นี่ค่ะ แล้วก็จะปลูกเพิ่ม ปลูกใส่กระถางมั่งอะไรมั่ง